เราทำเสื้อคอกลม ถ้าเราไม่ทำคอกว้างเกินไปเราจะเจาะด้านหลังแบบนี้นะ เราเจาะด้านหลังแล้วเราก็ใส่กระดุมแท็บนะคะ เราจะติดกระดุมแท็บ เจาะผ่าด้านหลังเพื่อที่จะให้เขาสวมใส่ได้สะดวกนะ สวมหัวง่ายๆ กระดุมแท็บก็จะมีตัวผู้ตัวเมีย ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้ เขาจะมีเดือยยื่นออกมา ถ้าตอนนั้นเขาเรียกตัวผู้ ตัวเมียเราจะติดเสมอริมผ้านะคะ เราจะติดเสมอริมผ้าแบบนี้นะคะ ส่วนตัวผู้เดี๋ยวเราจะติดยื่นออกมานะคะ ถ้าติดยื่นออกมาแล้ว เวลาเราติด ริมเสื้อเราก็จะเสมอกันพอดีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย ทำคอกลมเราต้องเจาะด้านหลังนะ เพื่อที่จะให้เขาสวมใส่ได้ง่ายๆนะคะ เจาะด้านหลังเสร็จเราก็ติดกระดุมแท็บ ตัวผู้เราจะติดยื่นนะคะ เราจะติดยื่น เราจะยื่นแบบนี้เลยนะคะ ต้องดูให้เสมอนะคะ วิธีติดกระดุมแท็บนะคะ เราจะหันตัวนี้ออกไปด้านนอกนะคะ ตัวเดือยเราจะหันออกไปด้านนอก ตัวเล็กก็จะติดยากนิดนึงนะคะ ใช้ความใจเย็น พอใส่ได้ 2-3 ครั้งเขาก็จะเริ่มแน่นก็จะติดง่ายหน่อย คอไม่กว้างเราต้องเจาะด้านหลังแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้สวมใส่ง่ายๆ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอยไว้ เราสอยจนเรามั่นใจเสร็จแล้วเราก็เก็บริมได้นะคะ คอแคบเราต้องเจาะ ด้านหลัง เสร็จแล้วเราก็ติดดูนะคะ เห็นไหมเขาก็จะชนกันพอดีนะคะ ฝั่งตัวเมียเราจะติดพอดีกับริมผ้า ฝั่งตัวผู้ เราจะติดยื่นออกมาแบบนี้นะคะ ฝั่งตัวผู้ ฝั่งตัวเมียเราจะติดเสมอกับผ้า พอเราติดเสร็จแล้ว สอยเสร็จแล้วเราก็มาแปะดูเขาจะเสมอกันพอดีเห็นไหมคะ เขาจะเสมอชิดติดกันพอดีนะ วิธีติดกระดุมแท็บนะคะ นี่ฝั่งตัวผู้จะยื่นออกมาแบบนี้ ฝั่งตัวเมียจะติดเสมอแบบนี้นะคะ เขาก็จะเสมอกัน ริมผ้าตรงนี้จะชนกันพอดีนะคะ เป็นวิธีติดกระดุมแท็บนะคะ